เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมนิติพลผิวเหมาะบัญชีรายชื่อเครือข่ายภาคเหนือพรรคก้าวไกลครับขออนุญาตนำเสนอยติโดยการอ่านผ่านไปสู่ท่านประธานก่อนนะครับ ด้วยองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกครับได้ออกมาประกาศเตือนถึงปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับซึ่งเริ่มเห็นผลกระทบตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับและจะเพิ่มความรุนแรงถึงขั้นรุนแรงมากในเดือนตุลาคม ถึงพฤศจิกายนในปี 2566 นะครับที่ฝนจะตกน้อยจนเกิดภาวะแห้งแล้ง จากนั้นเอลนีโญครับจะลากยาวไปจนถึงเมษาในปี 67 นะครับซึ่งจะส่งผลกระทบให้เกิดภัยแล้งไปจนถึงปี 68 กระทบในส่วนของภาคการเกษตรรวมไปถึงภาคเศรษฐกิจทั้งหมดของประเทศ และอาจทำให้ประเทศไทยประสบภัยแล้งรุนแรงมากขึ้นจะทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคและภาคการเกษตรรวมถึงทำให้เกิดปัญหา PM 2.5 และไฟป่าตามมานะครับส่วนเหตุผลและรายละเอียดจะขอชี้แจงในที่ประชุมสภาถัดไปครับโดยในการอภิปรายของผมนะครับท่านประธานก็สามารถสรุปได้ในหนึ่งประโยคก็คือว่านโยบายไม่ชัดนะครับสภาผู้แทนของเราจึงต้องมาทำ นะครับขออนุญาตนำเรียนท่านประธานแบบนี้ครับ ในอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยส่งผลกระทบในการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในภูมิภาค ในหลายประเทศนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับนอกจากปัญหาภัยแล้งที่ประเทศไทยประสบจากเอลนีโญนะครับไม่ได้กระทบต่อเฉพาะภาคการเกษตรเท่านั้น แต่ต้องบอกว่ากระทบกับทุกชีวิตในประเทศไทยเป็นอย่างมากผมจะอภิปรายในประเด็นที่ไม่ซ้ำครับกับใน10 ยติที่นำเสนอมาและจะพยายามไม่ให้ซ้ำ คาดเดาว่าจะไม่ให้ซ้ำกับเพื่อนๆอีก สมาชิกอีก 40-50 คนที่ลงชื่อในการอภิปรายนะครับโดยผมจะแบ่งการอภิปรายเป็น2ส่วนดังนี้นะครับในส่วนแรกนี่คือจะเป็นการอภิปรายในส่วนของผลกระทบที่มาจากต่างประเทศนะครับและส่วนที่2คือผลกระทบในประเทศ เริ่มจากส่วนแรกก่อนนะครับผลกระทบที่มาจากต่างประเทศผมเอาเฉพาะเริ่มจากตัวผลกระทบจากเอลนีโญก่อนนะครับปรากฏการณ์นี้ครับทำให้เกิดไฟป่าในประเทศในแถบอาเซียนครับโดยเฉพาะเพื่อนบ้านเราครับติดตามข่าวมาโดยตลอดนั่นก็คือประเทศอินโดนีเซียนะครับซึ่งทำให้เกิดผลกระทบก็คือมลพิษข้ามแดน ก่อให้เกิดปัญหาเรื่องอากาศเลวร้ายครับ อากาศบริสุทธิ์ของประเทศไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบจากเรื่องเอลนีโญนะครับจากไฟป่าในอินโดนีเซียในด้านสุขภาพคืออะไรครับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจนะครับและปัญหาหลอดเลือดและรวมไปถึงนะครับถามเพื่อนที่เป็นแพทย์หลายท่านก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยเจอโรคที่ยังไม่สามารถหาสาเหตุได้ ก็ปรากฏขึ้นในขณะเดียวกันครับในภาคการท่องเที่ยวนะครับรวมไปถึงภาคการคมนาคม ฝุ่นควันหนาครับก็มีอุบัติเหตุได้กล่าวรายงานมาอยู่เรื่อยๆเราเห็นจากในข่าวในทีวีในวิทยุต่างๆอยู่ตลอดเวลานะครับเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางถนน นะครับถ้าในช่วงต้องบอกว่าถ้าท่านผู้ฟังที่มีอายุประมาณไล่เลี่ยกับผมประมาณ40บวกลบเนี่ยนะครับในช่วงอายุเท่านี้เนี่ยเราเจอปัญหาที่เกี่ยวกับเอลนีโญเนี่ยหนักๆแล้ว2ครั้งนะครับครั้งแรกครับย้อนกลับไปเมื่อตอนปี25ครับผมเพิ่งเกิดนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือประมาณสักช่วงผมขึ้นม.ปลายในช่วงปี40นะครับปัญหาไฟป่าในอินโดนีเซียตอนนั้นครับก็คือว่าปกคลุมในประเทศแล้วก็เคลื่อนย้ายมาสู่ในประเทศในแถบประเทศไทย นะครับปัญหาด้านสุขภาพครับตรงนี้มันชัดเจนอยู่แล้ว นะครับว่ามีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องสภาพทางเดินหายใจที่ผมได้บอกนำกล่าวไปแต่มันมีตัวเลขที่น่าสนใจแบบนี้ครับท่านประธาน ต้องบอกว่าในประเทศในโซนเอเชียของเราเนี่ยทุ่มทรัพยากรนะครับทุกประเทศและทุ่มทรัพยากรในการพัฒนาคน ที่จะมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจขับเคลื่อนประเทศให้เดินไปข้างหน้า แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาครับเรา มีเรียกว่าประชากรวัยสำคัญกำลังแข็งแรงกันเนี่ยเสียชีวิตไปประมาณ 110,000 คน นะครับเจ็บป่วยครับอีกประมาณ 75,000 คนครับ ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องไฟป่าทุกข์ทรมานเกี่ยวในระบบทางเดินหายใจนะครับจากการสูดควันพิษไฟป่านี้ครับ ต้องบอกว่าเกิดกลุ่มควันหมอกขนาดใหญ่ครับใช้เวลาไม่นานนะครับในการเคลื่อนย้ายจากประเทศหนึ่งไปสู่ประเทศหนึ่ง อธิบายภาพให้เห็นชัดแบบนี้ครับตอนเช้าไฟไหม้ที่ประเทศอินโดนีเซียครับ หลังจากนั้นครับไม่นานครับผ่านมาเข้า สิงคโปร์มาเลเซียนะครับบรูไนฟิลิปปินส์แล้วก็เข้าประเทศไทย เอาไว้ชัดยิ่งขึ้นครับตอนเช้าเนี่ยไหม้ไฟป่าไหม้ที่อินโดตอนเย็นนะครับพี่น้องทางภาคใต้ของเราครับกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ครับข้างหนึ่งก็บิดคันเร่งอีกข้างหนึ่งก็ถือกรงนกกรงไปด้วยนะครับเขากะจะไปจิบกาแฟกันพูดคุยกันเสวนาการเมืองกันรับฟังปัญหาแต่แทนที่จะได้นั่งฟังเสียงนกครับกลายเป็นต้องมานั่งฟังเสียงจามเสียงไอกันแล้วก็พร้อมกับเข้านอนในเวลาตอนกลางคืนในคืนนั้นแล้วก็ดมไฟป่าจากอินโดนีเซียที่ไหม้ตอนเช้าที่อินโดนีเซียแล้วก็สูดดมควันไฟป่าที่ประเทศไทยในตอนกลางคืนนะครับไฟป่าครับ ต้องบอกว่า มันมีปรากฏการณ์ที่สำคัญนะครับอยู่ ในปี63ครับตอนที่นั้นมีไฟป่าครั้งใหญ่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับก็ทั้งเรียกว่าปล่อยทั้งฝุ่นควันอะไรเข้ามามหาศาลมากมายเต็มไปหมดมีเหตุการณ์ที่สำคัญอยู่2เหตุการณ์เมื่อกี้ผมพูดเฉพาะเอลนีโญไปแล้วเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญครับนั่นก็คือปรากฏการณ์ Indian Ocean Dipole นะครับหรือเรียกว่า IDPO ขอโทษครับ IOD นะครับเอาสรุปสั้นๆง่ายๆก็คือไอเหตุการณ์เนี้ยมันคือมันการเปลี่ยนอุณหภูมิของบริเวณผิวน้ำไอ้ส่วนด้านที่มันจะร้อนมันไม่ร้อนไอ้ส่วนด้านที่มันจะไม่เย็นมันไม่เย็นมันสลับขั้วกันขอสไลด์ขึ้นด้วยครับ นี่ครับดูจากรูปนี้นะครับ ประเทศเอาขออนุญาตอธิบายเผื่อไปนิดหนึ่งว่าสำหรับพี่น้องที่ฟังในทางวิทยุเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นภาพจินตนาการว่าท่านยืนอยู่หน้าทะเล ขวามือของท่านคือประเทศไทย ซ้ายมือของท่านคือทวีปแอฟริกาโดยปกติไอ้ซ้ายมือของเราเนี่ยมันน่าจะ ออกร้อนกว่ามันน่าจะออก มันน่าอากาศมันน่าจะเรียกว่า ออกร้อนๆกว่าเย็นๆกว่านะครับแต่พอสภาพมันเปลี่ยนกันครับ พอประเทศไทยของเราซึ่งอยู่ด้านขวามือนะครับซึ่งโดยปกติมันมีความร้อนมันมีความชื้นนะครับแล้วก็ปล่อยมันก็จะมีการทำให้ ผิวน้ำระเหยกลายเป็นไอแล้วก็ก่อเป็นเมฆหมอกตกมาได้นะครับแต่สภาพมันเปลี่ยนกันไอ้ทางฝั่งขวาที่เป็นประเทศไทยเนี่ยมันกลายเป็นว่าปกติฝนตกมันไม่ตกครับมันก็กลายเป็นแล้งไอ้ทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยทั้งที่จริงๆมันควรจะแล้งนะครับพออากาศพอน้ำทะเลมันร้อนมันก็มีฝนเกิดขึ้นเยอะมากอากาศมันสลับขั้วกันไปหมดนะครับ ปิดสไลด์นะครับผมก็คือในช่วงแล้วในปี66นะครับในทางองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกนะครับก็ได้มีการแจ้งเตือนว่า ในช่วงหลังของปี66นี้จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เดียวกันนะครับคือเหตุการณ์ IOD นะครับก็จะกลับมาอีกเช่นเดียวกันส่งผลกระทบที่ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งครับในขณะเดียวกันครับสำนักอุตุนิยมวิทยา สภาพอากาศวิทยาและธรณีฟิสิกส์ของทางประเทศอินโดนีเซียนะครับก็แจ้งไว้ครับว่า 63% ของประเทศอินโดนีเซียจะมีปัญหาเรื่องเข้าสู่แล้งนะครับแล้วก็คาดว่าจะเกิดภัยแล้งรุนแรงมากกว่า3ปีที่ผ่านมามันพร้อมกับอะไรครับไฟป่าที่จะหนักกว่า3ปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับก็ได้มีการวิจัยต่อไปครับแล้วก็พบว่าพอไฟป่าอินโดนีเซียครับเกิดขึ้น7ใน10ของประเทศในแถบอาเซียนที่ได้รับผลกระทบจากบริเวณไฟป่าที่อินโดนีเซียก็ประเทศไทยก็เป็น1ใน7ประเทศนั้น นะครับ แล้วแบบนี้ส่งผลคืออะไรครับภาคใต้ของเราครับก็ได้รับควันไฟป่าจากประเทศทางด้านอินโดนีเซียทางภาคเหนือบ้านของผมนะครับบ้านของท่านประธานเช่นเดียวกันเราก็จะเจอไฟป่า รวมถึงการเผาในภาคการเกษตรข้ามมาจากต่างประเทศด้วยเช่นกันนะครับนี่ก็เป็นข้อกังวลในส่วนของประเด็นที่1ครับในส่วนของประเด็นที่2ครับผลกระทบภายในประเทศนะครับที่ไม่ซ้ำกับประเด็นของผู้อภิปรายท่านอื่นๆเลยก็คือผมเลือกที่จะ พูดอภิปรายในที่ให้เกี่ยวกับในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ครับเพราะว่าเขาพูดไม่ได้วันนี้ผมก็จะมาอภิปราย แล้วก็นำเสนอสภาแทนกับพวกเขาครับเอลนีโญครับ กระทบถึงช้าง ซึ่งเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของประเทศไทยครับผมแบ่งตัวเลขกลมๆแบบนี้นะครับท่านประธานช้างในประเทศไทยมีอยู่ประมาณ 7,000 ตัวเอาครึ่งหนึ่งเป็นช้างป่าครึ่งหนึ่งเป็นช้างบ้านก็แล้วกัน ทำไมช้างป่าต้องออกจากป่าครับ เหตุผลก็เพราะว่า พื้นที่ในป่าเนี่ยไม่มีน้ำแล้วครับตอนนี้ช้างป่าก็เลยต้องเดินออกจากป่ามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เรื่องนี้อภิปรายกันมาตั้งแต่สภาสมัยที่แล้วพอสภาสมัยนี้ครับตั้งแต่เปิดสภามาเนี่ยผมเห็นเพื่อนสมาชิกของเราหลายท่านก็ได้อภิปรายในประเด็นเรื่องช้างป่ากันมานะครับอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาสิ่งที่ต้องทำครับ แต่ว่าเป็นหน้าที่ที่รัฐต้องทำนะครับ เพราะเอกชนทำไม่ได้นั่นก็คือแหล่งน้ำการเพิ่มแหล่งน้ำในเขตป่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องทำ นะครับในส่วนของ ถัดไปครับที่น่ากังวลอีกเช่นกันครับเมื่อกี้ผมพูดถึงช้างป่าไปแล้วแล้วนี่คือช้างบ้านครับในภาพนี้คือผมถ่ายเมื่อตอนปี63นะครับนี่เป็นช้างที่อยู่ในธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ ก็ไม่มีน้ำไม่พอครับน้ำไม่พอแล้วเหมือนที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ปี63มีเหตุการณ์ที่สำคัญก็คือมีทั้งปรากฏการณ์เอลนีโญที่รุนแรงนะครับบวกกับปรากฏการณ์ IOD นะครับซึ่งก็คือไอ้น้ำอุณหภูมิผิวน้ำทะเลที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วมันจะเกิดขึ้นอีกในปี66ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเพิ่มแหล่งน้ำนะครับให้กับในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่มีสัตว์เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับสองเรื่องนี้เป็นสองเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เป็นผลกระทบโดยตรงจากปรากฏการณ์เอลนีโญแล้วปรากฏการณ์ IOD ที่จะเกิดขึ้นพร้อมกันใน2เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในปี66นี้ครับโดยสรุปในวันนี้ท่านประธานก็ต้องกราบเรียนกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับพร้อม ด้วยเหตุผลจำเป็นที่ได้อภิปรายไปว่ามันมีความจำเป็นจริงๆที่เราจะต้องตั้งกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะมาช่วยกันพิจารณาหาเหตุหาวิธีการแก้ไขต่างๆในการ รับมือกับปัญหาเอลนีโญที่จะเกิดขึ้นครับขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ